สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพแล้ววันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนๆจากโรงเรียนวิชานุสรณ์ไปเรียนรู้ที่ จังหวัดชลบุรีเป็นเวลา สี่วันสามคืนครับ ตอนนี้ก็เพิ่งลงรถนะครับ แล้วก็ผมกับเพื่อนๆก็ รอเพื่อนอีกคนที่ หมอชิดนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรถ ไป ชลบุรีนะครับ ลงเลยแยกมานิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปเช็คอินโรงแรมครับ ที่มองตรงนี้ก็เห็นเป็นทะเลแล้วนะครับ ตอนเย็นหกโมงกว่านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะไปตลาดกันหลังจากที่มาถึงโรงแรมก็พักกัน ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ จะไปตลาดโรงแรมก็อยู่ติดกับทะเลนะครับ นี่ก็ตอนเย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ
มันไม่ได้รีบมันก็คล้ายๆเชียงรายนั่นแหละมันไม่ได้รีบจ้ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เป็นตอน ประมาณเก้าโมงของอีกวันนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปทำกิจกรรมกันครับ ตอนนี้เราก็ มาที่ข้างในที่ของทหารนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ที่เขาทำเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ก็จะมีเป็นปลูกผักแล้วก็มีเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ
นโยบายของผู้บัญชาเขามองภาพว่าพื้นที่เนี่ยมันว่างเปล่า
อืม
อืมมันเป็นกองหลุมขยะเนี่ยมันว่างเปล่า
ไม่ได้ใช้ประโยชน์
ไม่ได้ใช้ประโยชน์ใช่ก็เลย ใช้ทรัพยากรที่เรามี
อืม
ใช้ทหารหนึ่งจอบเอาก็แค่นั้นแล้วปกติมันก็มี
ตอนเที่ยงแล้วก็มาร้านอาหารทะเลนะครับ
กำว่ะ
นี่นะครับตอนนี้ก็ได้มาเมนูแรกแล้วก็คือหอยหวานนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง สนใจไหมปิงอร่อยนะ
นี่นะครับที่สั่งมาก็มีข้าวผัดแล้วก็ปลากระพงแล้วก็หอยหวาน ตอนนั้นก็มี
มันคือกระทะร้อนเนี่ย
ร้อน นี่นะครับกินอาหารริมทะเล ก็มีเครื่องบินด้วย ตอนนี้ก็ตอนบ่ายๆนะครับ หลังจากกินข้าวก็ไปเก็บของที่โรงแรมมา ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่เขากรมหลวงนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นทะเลนะครับวิวสวยมาก ตรงข้างบนนะครับก็ เป็น ศาลนะครับ แล้วก็เราหันไปทางนี้ก็จะเป็น ทะเลนะครับที่สวยมากๆนะครับ นี่นะครับดูวิวดีนี่นะครับตรงนั้นก็เป็นหาดฝั่งนู้นคือที่เราไปดูมาเมื่อกี้ครับ ก็ฝั่งนี้ก็เป็นทะเลอีกด้านนึงนะครับ ก็สวยดีนะครับแต่ข้างฝั่งนี้ก็จะมองไปได้ไกลเลยนะ ตอนนี้เราก็ลงมาที่ชายหาดแล้วนะครับ ที่เราดูอันแรกอันที่เราดูเมื่อกี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมลองเที่ยวก่อนแล้วกัน
ได้เลย
ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วครับ แล้วก็เล่นกันเสร็จแล้วครับ เล่นกันนานมากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะ กลับ ที่พักก็จะไปตลาดต่อครับ เฮ้ยครับ ตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปต่ออีกนะครับ อยู่ที่ ศูนย์ อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล กองทัพเรือนะครับ อย่างตรงนี้นะครับก็เป็น ข้อมูลครับ มีเต่าต่างๆครับ เช่นตรงนี้ก็เต่ามะเฟือง เต่าย่ายครับ มีรอบๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินวนดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเต่านะครับ ที่น่าจะดองเอาไว้ เนี่ยเป็นของจริงแต่เอามาเคลือบไว้นะครับว่า ศูนย์เป็นบ่อเต่านะครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงที่มันเป็นบ่อเต่าที่เป็นที่เพาะเต่า นี่ก็เป็นเต่าอายุเก้าถึงสิบสองเดือนนะครับ ตรงนั้นก็มีที่มันเป็นตะข่ายที่เขาขึงๆไว้กับเด็กนะครับ เป็นรูปเต่ารูปอะไรรูปจักรยาน ปลาน้ำ อันนี้ก็จะเป็นปลาการ์ตูน นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะครับ ข้างในก็มีตัวใหญ่ ปลานกแก้ว ครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสองนิดๆนะครับ ก็ได้มา ที่สวนนงนุชนะครับ เดี๋ยวก็มีเวลาเดินจนถึงห้าโมงครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่มันเป็นเอ่อ รถซุปเปอร์คาร์ต่างๆนะครับ นี่ครับก็จะมีรถต่างๆ แบบ ตรงนี้ก็เป็น ที่เขาเป็นไดโนเสาร์หลายๆตัวนะครับ กำลัง เดินไปดูไดโนเสาร์อีกที่นึงนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กนะครับ ลูกหมูด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีไดโนเสาร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็น พญานาคครับ อันนี้ก็มองจากข้างๆก็เห็น ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับ ไดโนเสาร์อันนี้นะครับไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากๆนะครับ จระเข้ ตรงนี้ก็จะเป็นนกดึกดำบรรพ์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับ เป็นโคอาล่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นสวนอิตาลีนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนเช้าของวันที่ยี่สิบห้าครับ แล้วก็ วันนี้เราจะเดินทางกลับตอนเย็นนะครับ ก็เลยจะเช็คเอาท์เลย แล้วก็เดี๋ยวจะ ไปเที่ยวกันนะครับ ทีนี้ก็มาที่เป็นวิหารเซียนนะครับ ที่มันจะมีพระพุทธรูปแล้วก็มีรูปปั้นของจีน ตัวนี้ก็เป็นพระพุทธรูปที่เป็น สีขาวครับ แล้วเข้ามาในวิหารนะครับ ก็ซื้อตั๋วก็เข้ามา แล้วตัวข้างในก็มีรูปตัวนี้นะครับ มีเป็น รูปปั้น นี่นะครับ เป็น รูปปั้นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเดินดูกัน พระอรหันต์กาลิกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปหล่อสมัย ราชวงศ์ถังเทพบดีเที่ยงเทียง เป็นรูปวาดเป็นแบบ ท่านโพธิธรรมนะครับ ตัวนี้เป็นรูปปั้นกำแพงเมืองจีนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบ้านเลยแล้วก็มีกำแพงนะครับเป็นกำแพงเมืองไม่ได้เชื่อมกันนะครับมีซอย ตัวนี้เป็น มองจากด้านบนนะครับจะเป็นรูปตัวนี้เป็นรูปปั้นกองทัพทหารของเจซีฮ่องเต้ที่ขุดพบที่ชานเมืองซีอานนะครับ ใหญ่มากเลย อันนี้เป็นหุ่นทหารดินเผาจากสุสานเจซีฮ่องเต้นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เขาชีจันทร์นะครับนี่นะครับพศ สองห้าสามเก้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เออ มันเป็นคาเฟ่เครื่องบินครับ ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องบินนะครับเขียนว่า Coffee Wall ตรงนู้นก็มี ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบน เครื่องบินนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ก็เป็น ด้านใน นะครับก็อยู่บนเครื่องแล้วก็ ผมก็ได้นมน้ำผึ้งมาครับสั่ง ตอนนี้เราก็มาขึ้นรถ ขึ้นรถนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปลงที่หมอชิตนะครับ นั่งสายสัตหีบหมอชิตนะครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มสิบแปดครับ ผมก็ ลงรถที่หมอชิตแล้วก็แยกทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปหาพ่อแล้วก็ กลับ บ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นรถมาแล้วนะครับ ก็หลังจากแยกกับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ